โอเคครับสวัสดีเพื่อนด้วยครับผมตอนนี้ใน game Overwatch Gameplay ใน part ที่ 34 นะฮะ มาโอ้ยทีมเรามี ปาร์ตี้ 4 คนด้วยฮะ มาเป็นติ่งเขา โอ้37 เลยเหรอ 54 พาส37 ขึ้นนะฮะ อ๋อเล่นตัวอะไรดีวันนี้ คิดไม่ออกเลยทีเดียวเชียว Defense เหรอ Defense ก็น่าจะต้องเป็นพวกตัวมีสไลด์นะฮะ เลนฮาร์ด ทีมนี้จะเล่นฟาลาป่ะวะ มีเกนจิฮะ No Healer สัญญาตาแล้วกันมา ไหวป่ะวะดูกันเพ โอเค โอ้ยฮิว2ตัวเลย จำเลยฮะอย่างงี้2ตัวที่ เรียกได้ว่าน่าจะ มันต้อง3ตัวนะ3ตัวที่ดีต้นๆก็น่าจะเป็นพวก ตัวฮิวก็มีแค่4ตัวนี่หว่าถ้ารวมแอนนาด้วยก็ไม่ได้เยอะนะ โอเคมาฮะ ฮิว2
Reinhardt, don't you think it's time you hung it up?
โอเค ไปอยู่ข้างบนกับส ไนดีกว่าฮะ
You're not getting any younger.
เราต้องการพื้นที่ระยะไกล <coughs> โอเคลุยกันเลย จะได้ฮิวเพื่อนได้ทั่วถึงฮะ เป็นไงบ้าง ทักทายกันหน่อยสิ อุ้ยยิงไม่โดน อุ้ยไม่แม่ไม่ทันว่ะ ใส่ไปแล้วฮะ1เม็ด ตามหน่อยเพื่อน เอ้า ต้องลงมาช่วยแล้วแหละ เฮ้ย มายิงไม่โดนแล้ว โดนแล้ว โอเค ได้ไหมเพื่อนถอยมา เดี๋ยวเราไปอย่างนั้นได้ไง เหมือนมีคนมาข้างหลังเลยว่ะ ใจเย็น อุ้ยจะตายแล้ว จะตายแล้วจะตายแล้ว โอ๊ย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 โดนฮุกนะ โอ้ไม่ไหวว่ะ โอ้โอ้ย มันติได้แล้วฮะเฮ้ยใจเย็นเพื่อนนั่นไงโดนหลังด้วย โอ้โอ้โอ้ โอ้ยลืมฮิวให้เพื่อนอีก สวยแล้วสวยแล้วอย่างนี้ สวยแล้วมันไม่น่าพุ่งไปเลยว่ะไม่น่าตามไปเลย โคตรสวยเลย กลายเป็นโดนไล่แทนเลยฮะจะใช้อันติก็ เป็นจังหวะที่ไม่ค่อยน่าใช้อะดิ แต่ก็ พอได้นะถ้าเลนฮาร์ตี แต่มันจะตายหมดแทนมากกว่า โอเคฮะ โดนเปิดแล้ว โดนเปิด มาอยู่ข้างหลังเองจ้า โอเคช่วยไม่ได้เพื่อน กดฮิวไม่ติดอ่ะมันกดแล้วนะ เฮ้ย อู้อู้อู้เพื่อน โซเยอร์ เฮ้ยไม่โดน โอ้ย เอ้ยใจเย็นเพื่อน เซ็งเลย เอาหน่อย โอ้โหคราวนี้เอาคืน ผมไม่รู้จะช่วยยังไงดีวะ ไม่รู้จะทำยังไงดี โอ้ยโอ้ยช่วยด้วย อย่างนี้ไม่เรียบร้อย โรงเรียนจีนฮะ เอาไงดี อู้อู้ อู้ ไม่ไหวอะเนี่ย ไม่สนใจท็อปจอนด้วย จะมาไล่เราเหรอ ข้างบนมีแน่ โดนแล้ว เอามันอุ้ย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  ใจเย็นเพื่อนเดี๋ยว โอเคอย่างน้อยตายตัวหนึ่งฮะ โอ้ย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 โดน แม่งตุ๋ย ไม่ทันอะหนีไม่ทันจริง โอ้เสียดายเลยฮะ โดนคนเดียวด้วย วิวเลย กับเวลาอีก5 นาทีฮะ <laughs> นานจังวะ โดนแล้ว คิดที่เข้าอย่างนี้โอ้ยโดน มีชุบไหม เฮ้ยโอ้โหแม่งยังเจ็บ โคตรเจ็บเลยว่ะ นู่นอีก โอ้ยอุ้ย โดนมันแบบตะหนาบข้างฮะ โอเค สู้เขาเป็นเจ ฮิวโอ้ฮิวไม่ได้ โอเค ได้อยู่ฮะ เฮ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นเพื่อน เพื่อนใจเย็น โอ้แม่งไปได้ด้วยไม่ใช่อะไร โอ้ยโดนยิงอีกแล้ว สวยแล้วฮะ เอาข้างบนตายอีก โอเค น่าจะแบบยิงทะลุได้เนาะ ตอนที่ติดม่วงๆน่าจะแบบ damage แรงขึ้นอะไรอย่างงี้ ตอนกลางโอ้โหโอ้ โอ้ จัดการได้ไหมเก็บได้ไหมแบบไม่ต้องใช้ skill โอเคไล่มันเพื่อนเอาจะบังกัน โอเคตายแล้วฮะ น่าจะโดน ขึ้นมาหน่อยเกนจิโอเค ได้ฮะ ไปเลย อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาข้างหลังได้ไงอ่ะ มาข้างหลังได้ไงอ่ะ อยู่ทันปะวะ เอ๋แจม เอาหน่อยเพื่อน โอเคตัวแท้งมันตายฮะ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว โซเยอร์พลาดแล้วสิเฮ้ยอย่า ตีมัน โอเคหลบไปได้อยู่ ได้ฮะ โอ้ยแจ่มเลย สามารถรับมือครั้งนี้ไปได้ ต้องมาดูกันว่ารอบหน้าจะไหวหรือเปล่า เมื่อกี้ไม่มี ulti แม็กคีป่าวะใช่ไหม โอเคเฮ้ยอย่า เนี่ยอย่าเพิ่งโดนฮุกดิ เอ้ยไม่ให้เข้ามาหรอก โหนิดเดียวเองว่ะ ถ้ามี damage อีกสักนิดนึงนะ ได้เลยอะ หลบหลบ เฮ้ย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 เดี๋ยวก่อน โอ้โหเป็นเล่นไปคุณ มาแล้ว มา ไหนๆจะเอาก็เอาเอาให้สุด เหลือ Roadhog นี่หว่า Roadhog ไปไหน Roadhog มันต้อง เห็นมันเดินก็แอบมาฝั่งเนี้ย นั่นไง Roadhog เพื่อน จะบอกก็บอกไม่ได้นะอุ๊ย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 นั่นไงโดนด้วย เป็นแพ้รับบาปให้เพื่อนๆฮะลุมมันแก้แค้นให้เราด้วย ฮุกโดนพอดีเลยอะ เข้าหน้าเต็มๆฮะ ยอมรับโชคชะตาละ โอเค ทีมนึงโหดอยู่เอ้ย ทีมเราก็เล่นดีฮะ เฮ้ย อ้าว <laughs> นิว อุ้ยสวย เทเซอร์นี่เซ็งอะแค่เดินผ่านก็ตายแล้วฮะ โอเคมีเกาะด้วย วันนี้ damage ก็จะ เข้าเราได้ยากขึ้นฮะ ไม่ต้องเดินมาอีกแน่เลย step เมื่อกี้แน่เลย โอ้ยไม่โดนมา แป๊บหนึ่งเพื่อน โอ้ตายอยู่ดี ลงมาเลย เฮ้ยเป็นเล่น ตัวเดียวก็เอาเหรอ แล้วอย่างเงี้ย มา โอ้ยสวยละ แล้วแม่งอย่างนี้เลยอะโคตรเกรียนเลย มา ดักไว้ก่อนดักไว้ก่อน ใจเย็นเพื่อน แม่ง ไอโอ หลบก่อนข้างบนก็มี เอาไงแน่วะเนี่ย โอเค drop the beat แล้วฮะ เออตายหน่อยเออ เมียนติแล้วเมียนติแล้ว เมียนติแล้ว เอาไงดีวะเนี่ย โอเค มาเดี๋ยวเดี๋ยว ตายนะเว้ย อู้ แป๊บนึงเพื่อนแป๊บนึง เมอร์ซี่มาฮิวแล้วฮะ โอเค ได้อยู่ฮะ นี่ก็จะยิงป้อมด้วย ไปเลย โอกาสชนะสูงฮะจากวินาทีนี้แล้ว เอ้ย เอ้ยโดน โอเค เหนื่อยแล้วฮะ แต่ก็ฟาราเคนจิเล่นโหดแล้วฮะ ถ้ายื้อไว้ได้อย่างนี้ เพราะ damage มันค่อนข้างสำคัญนะ ตัวพวกนี้มันยิงแรงมากเลย ทำให้ damage ถึงไวฮะ โอเคตาเรา attack บ้างแล้ว เซนยาต้าเหมือนเดิมดีไหม น่าจะได้อยู่ คือตัวมันค่อนข้างดีฮะ กลายเป็นตัวอันตรายมาพอสมควรเลย เลือดเยอะขึ้นยิงแรงขึ้นนิดนึง อะไรทำนองนี้เซตเติมเลย เซตเติมไปเลย ต้องมี offense อะ แต่ถ้าตัวนี้ก็โอเคนะ เพราะ damage แม่งก็แรงเอาเรื่องอยู่อะ โอเค มาลุ้นกันฮะว่า ทีมเราจะไหวหรือเปล่า ขอแค่บุก ให้ไกลกว่าฮะ มาเลย มีตัวอะไรบ้าง เราดูก่อน เลนฮาร์ดฮะ จังรัดด้วยเอาละ มีปัญหาแน่นอนฮะโดนจังรัด โอเคผมว่าเซนาต้าเนี่ยมัน โกงอยู่อย่างหนึ่งตรงที่ skill ปาพิษอะ มันชื่อ skill ว่าอะไรวะ Off of Discord เนี่ย จะทำให้ damage เพิ่มขึ้นแล้วมันเพิ่มทั้งทีมไง ไม่ว่าใครจะยิงอะไรมันก็น่าจะเจ็บอยู่ดีอะ โอเคฮะ เฮ้ยหรือว่าไม่เพิ่มทั้งทีมวะสงสัยเริ่มสงสัยแล้ว อ๋อ Day Take คือทำให้ตัวนั้นโดน damage แรงขึ้นแล้วมั้ง ไปเลย เอาไปเลยเลนฮาร์ด แบ่งๆกัน อุ้ยมีตัวดักฮะได้อยู่ ปาไม่โดนเลย มาใส่เลนฮาร์ดละ ใจเย็นนะเฮ้ยเป็นเล่น อุ้ย ใจเย็น ทำไม แบทชั่นไปอยู่ไกลจังอะ ไม่ไปอยู่หลังๆว่า ไม่โดนเว้ยช้าไปหน่อย เฮ้ย มา เฮ้ยไม่โดน มันค่อนข้างที่จะเป็น projectile นึงนะช้าๆหน่อย อุ้ยโดนเลย เมื่อกี้เหมือนแม็กคีโดน snipe สอยฮะ เฮ้ยมีแท็บป่ะเอาไม่ใช่แท็บแตกแล้ว ข้างบนเพื่อน ไปไหนแล้ว ไม่มีเกาะด้วยไล่ฆ่ามัน สวย โดนสไลด์ด้วยฮะเก็บ ไปเลย ไม่โดน เอาเลนฮาร์ดดีกว่า อุ้ยอุ้ยอุ้ยข้างหลังเพื่อนส่งดูกันหน่อยอุ้ยสวยเลย สวยเลย ฮิวไปเลยรับฮิวไปเลยฮะ โบนัสฮิว มา จะเอาเหรอ จะเอาเหรอ ยังไง ยังไง อย่างน้อยไม่ทำให้เพื่อนโดนจากเลนฮาร์ดฮะแต่แม่งชุบ ตอนนี้เป็นเรื่องเป็นราวแน่ อุ้ยโดนตุ๋ยอีกใครตุ๋ย ใจเย็นเพื่อน ถีบมัน อู้ อะไรอ่ะ โอ้โห มันตายด้วยเพราะตัวเองเนี่ยอ่ะน่าเกลียดมากเลย เราไปเดินหลบระเบิด ผิดทางไปหน่อยฮะ แย่เลย โอ้ยโดนแล้ว โดน contest ด้วยฮะไหวไหม เอาแล้วจางรัด จางรัดเอาละ แค่ไป group up ก่อนแล้วกัน เฮ้ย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  ทำไมมันขึ้นมาทางนี้วะ โคตรเซ็งอ่ะโหแม่งอ้อมมาทางนี้นี่หว่า โอ้ ดีแล้วฮะ จะได้ไม่ต้องไปตัดตัวแท้งอะไรอย่างเงี้ย แง่ดีคิดในแง่ดี ไปต่อเลยฮะ เฮ้ยต้องไหวดิวะ เมื่อกี้เราทีมเราก็ ดูดีกว่านะ โดน ซ้ายมือเพื่อน ซ้ายมือเลย โอเคแปะไว้ก่อน จังรัดเหรอ แต่มันก็ต้องออกมาดีอย่างเงี้ย โอเคข้างบนฮะ เอามัน ไป ได้เวลาไปหาที่เดิมแล้วเฮ้ย โดนละโดนละใจเย็นเพื่อน เขาเปิดเดี๋ยว ยิงหน่อยช่วยยิงหน่อย สวย ไปฮะ ของรางวัลมาแล้วมาไล่กันหน่อย เดี๋ยวไอ้นี่ยังไงอ่ะ อุ้ยทันนะเอ้ยไม่ทันนะเกือบไปแล้ว แต่ไอ้นี่ยังรอดอยู่ เหมือนจะไม่ work ก็ได้ <laughs> เหมือนมันยิ่งบวกยิ่งนานอะไรวะเนี่ย อ๋อฮิวกันฮิวทีมเราน่าจะยังมีชุบอยู่ฮะ โอเคข้างหลังได้เลย ไล่มัน สวย เก๋กูสถานการณ์มาได้ฮะ ยิ่งบวกแม่งยิ่งเหมือนแบบเท่าเดิมอะ <laughs> อย่างเซ็งเลยแม่งเมอร์ซี่ชุบทันเฉยเลย อ๋อแปะแล้วไล่มันแจ่มเลยฮะ ได้ damage เพิ่มเลย มันไม่มีเกาะ เคนจิน่าจะมาเอา โอเค ขอแค่เราดันไปไกลกว่าฮะ น่าจะได้ละ มันกด E ไม่ติดอะทำไมวะ สวยแล้ว สวยแล้ว โดนไป2โอ้ยโดนตลบหลังฮะแป๊บนึงมาแล้วมาแล้วไม่ทัน จะเอาอะไรไปทันได้อย่างไร เฮ้ย โอ้ยใครกดวะเนี่ยเริ่มงงละ ที่เรามีโซเยอร์มี ไม่เป็นไรฮะเก็บ ulti ไว้จะได้ไม่เปลือง ขอให้มันฆ่าเราไป อันนี้มี 18%
My ultimate is ready.
โอเค
Proceed without fear.
ดำเนินการโดยไม่มีความกลัวได้เลยฮะ เกี่ยวกับว่าใช่ป่าวะมันแปลอย่างนั้นป่าวะ เห็นพูด ฆ่ามัน โอ๊ยหิวไม่ทันจริงเหรอเพื่อนแต่ว่าเรา ได้ฮะได้ อย่างนี้สวนได้แล้วเนี่ย สวนได้แล้วเนี่ย สวนได้ฮะ ดากอนมีคำอยู่ด้วย เอามัน ดูขอไปเช็คสถานที่หน่อยสวย สวย โอเคเหมือนตายกันหมดฮะ ใจเย็นเพื่อน เมียนติมานี่เงือบนะ สวย ชนะแน่นอนฮะ อย่างโกงเลย โอเค เกือบไปแล้วฮะ ถือว่าทำได้ดีฮะทีมนี้ ย่า แล้วเราจะค่อยๆขยับไปฮะ ถือว่าเจ๋งอยู่เลนฮาร์ดเล่นโหดฮะ นะ แต่ได้อยู่ <laughs> เมอร์ซี่แม่งผมก็ว่ามันก็ยังเป็นตัวที่ค่อนข้างโกงอยู่ดีนะเพราะว่าแบบ คือ มันคือการต้องสู้ใหม่อีกหนึ่งครั้งนะถ้าเกิดว่าเมอร์ซี่รอด แค่เมอร์ซี่หนีพวกตัวเกนจิตัวแรกทันเนี่ย สบายเลย โกงตรงนี้แหละฮะ ต้องมาสู้กับอีก5คนที่เหลืออีกรอบหนึ่งนี่เหนื่อยนะแล้วสมมติถ้าบางจังหวะใช้ skill ไปแล้วอย่างเงี้ย โคตรเสียเปรียบฮะ แค่ตัวเดียวเท่านั้น โอเคก็จบแล้วฮะสำหรับเกมนี้ เกมที่30 40ได้แล้วนะ ที่เอาลงอะนะ นิดเดียวเองโอ้ น่าเสียดายฮะ โอเคก็ไม่มีอะไรแล้วฮะสำหรับเกมนี้ ชนะด้วยความปลื้มปิ่มฮะ โอเคก็ขอจบ part นี้เพียงเท่านี้นะเดี๋ยวเจอกันใหม่ใน Overwatch Gameplay part ที่35นะก็อย่าลืมติดตามชมกันด้วยก็เจอกันบ๊ายบาย